วันนี้พี่มวลจะมาแบ่งปันเรื่องกาแฟ เพราะว่าเราชอบกินกาแฟแล้วก็กาแฟมันมีประโยชน์ กาแฟที่พี่มวลเลือกดื่มอ่ะคือกาแฟดริปตัวนี้คือกาแฟดริปหรือว่ากาแฟดำนั่นเอง ตัวนี้เป็นกาแฟดำที่ทำจากอ่าเขาเรียกว่าเป็นสายพันธุ์ที่ดีมากๆเลย เป็นกาแฟพันธุ์อาราบิก้า อาราบิก้าของเอธิโอเปียกับของบราซิล ตัวนี้ดีมากๆเลยที่สำคัญแล้วก็มีโสมด้วย มีโสมแดงของเกาหลีด้วยคุณสามอย่างเลยอยู่ในนี้คุณทำให้แบบร่างกายเราแข็งแรงมาก บางครั้งเรากินกาแฟอ่ามันก็บางคนไม่อยากกินน้ำตาลเนาะเออรู้ว่าเป็นน้ำตาลดีแต่ว่าไม่อยากจะกินอยากจะกินน้ำกาแฟดำนี่ไงตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลย มีโสมเหมือนเดิมคุณ มีโสมเหมือนเดิม มีกาแฟพันธุ์อาราบิก้าพันธุ์ที่ดีที่สุดด้วย ต่อต้านอนุมูลอิสระกินแล้วสดชื่นมันกินแล้วรู้สึกสดชื่น เมื่อสองสองเดือนอ่าเดือนที่ผ่านมานะมันทำงานดึกอ่ะคือบางทีแต่งรูปแต่งอะไรอย่างเงี้ยคุณอ่ะตอนกลางคืนเราจะมีอารมณ์แต่งรูปอะไรอย่างเงี้ยนะเราจะมีอารมณ์สุนทรีหน่อยนึงนะอ่านอนดึกเออเกิดอาการแบบง่วงเหงาหานอนตื่นตื่นขึ้นมาไม่รู้สึกไม่สดชื่น พอมันก็เลยลองเปลี่ยนเป็นกาแฟดริปและอยากรู้ว่ากาแฟดริปมันดียังไงด้วย ก็เลยลองหันมาทานกาแฟดริปดูนะ กาแฟดำของเราเนี่ยโอ้ตื่นขึ้นมาคุณรู้สึกมันสดชื่นร่างกายร่างกายแบบรู้สึกมันเผาผลาญนะเหงื่อเหงื่อออกเยอะมาก พอกินนะแล้วร้อนนะเหงื่อออกเยอะมากเลยอ่ะรู้สึกว่าน้ำหนักลงอ่ะนี่น้ำหนักลงนะ ตอนนั้นนะตอนนั้นรู้สึกเอ่อน้ำหนักขึ้นช่วงนั้นคือไม่ได้ออกกำลังกายด้วย ก็น้ำหนักขึ้นช่วงนี้อ่าก็เลยพอทานกาแฟดริปไปสักประมาณสองอาทิตย์เนาะอ่ามันเป็นช่างรู้สึกว่าน้ำหนักลงนิดหน่อย <laughs> น้ำหนักลงประมาณสองกิโลนี่คุณโอ้สุดยอดมากอ่ะใครที่อยากจะควบคุมน้ำหนักเนาะมันไม่ได้มันไม่ได้ลดเยอะๆนะแต่ว่ามันค่อยๆลดมันไม่ใช่กาแฟลดน้ำหนักแต่ว่ามันสามารถเผาผลาญถ้าใครกินแล้วออกกำลังกายนี่มันจะเผาผลาญดีมากๆเลยสำหรับกาแฟดริปของเรานะก็สุดยอดมากนะก็ฝากไว้สำหรับวันนี้กาแฟดริปนะอ่ะกล่องหนึ่งมีอยู่สิบซองราคาอยู่ที่สามร้อยสามสิบบาทนะสำหรับกาแฟดริปของเรานะใครที่สนใจ inbox พูดคุยสั่งซื้อได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ